ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาลองใช้ครีมกันแดดนะคะ ของ Cupepress UV Expert Protection All Day Bright Tone Up Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก คือเห็น Beauty Blogger หลายท่านเนี่ย เขาใช้กันแล้วก็ตามบล็อกต่างๆเนี่ยเริ่มมีการรีวิวกันใช้ เห็นเขาเคลมไว้ว่ามันสามารถคุมมันได้แล้วก็สามารถทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งเฉด ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแจ้งคุณสมบัติก่อนแป๊บนึงนะ เราต้องมีโน้ตด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเขาเคลมไว้ว่า ผิวหน้าไบรท์ขึ้นทันทีที่ทา ใช้กับทุกสีผิว ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ คุมมันกันน้ำและหน้าไม่ดรอปนะคะ ส่วนส่วนผสมเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีแร่ธาตุจากทะเลน้ำลึก ช่วยปกป้องผิวจากความแห้งกร้าน แล้วก็สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยปลอบประโลมผิว เวลาที่เราโดนแสงแดดแล้วเราจะได้ไม่แสบผิวหน้านะคะ คราวนี้เรามาลองดูกันก่อนดีกว่าว่าในส่วนของตัวครีมเนี่ย เนื้อสีเป็นแบบไหนเนาะ เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นสีออกอมชมพู โอเค เราลองเทสกันดูก่อน ช่วย บีบออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เนื้อสีเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองทาดูนะ บนหลังมือเรา มันเป็นสีออกชมพูชมพู ก็ซึมเร็วดีนะ แต่ก็มีความเหนอะหนะนิดนึง เดี๋ยวมาลองใช้ที่หน้ากันดีกว่า ว่ามันจะ work ไหม ชิบชิบชิบโอ้ยใช้เยอะ เยอะเยอะเยอะไปเนาะ ชิบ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  มาลองข้างหนึ่งก่อนนะคะ โอ้โห ใช้ทาเยอะไป สีคือแบบขาวมากอะ ขาวขาว อาจจะแบบว่ารอแป๊บนึง ให้มันปรับเฉดผิวก่อนแล้วกันเนาะ เห็นไหม เห็นได้ชัดเลยอะ คือแบบ คนละสีกันเลยกับผิวเรา มีความ ซึมยากนะ มีความเหนียวด้วย แต่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันทำให้ มันกันน้ำละมั้ง คิดว่านะ แต่ตอนลงกับพอทาไปสักพักนึงอ่ะ ก็โอเคแหละ อันนี้คือข้างที่ทานะ อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ทา มันก็มีความแบบไบรท์ หน้าไบรท์ขึ้น1เฉดนะคะ แล้วก็ มันเหนียวอ่ะ เดี๋ยวลองมาทาให้ครบทั้งสองข้างดูนะคะ จะเอาอยู่มั้ง โอเค สองข้างแล้ว แต่สีก็โอเคนะ พอทาสองข้างแล้วก็ถึงจะแบบว่าดูสวย ทาที่คอ ทาที่คอ ตัวนี้ซื้อมาจาก Cupepress มันลดราคาอยู่น่าจะ200กว่าบาท จาก300นะคะ เดี๋ยวรุ่งขึ้นราคาให้ดูแล้วกัน โอเค เลิศ เดี๋ยวมาดูกันว่า เดี๋ยวลุงไปแต่งหน้าก่อน แล้วก็จะทดสอบว่าถ้าเราไม่ซับมันไม่เติมแป้งเนี่ย ในระยะเวลาสัก8ชั่วโมง เรามาดูว่ามันจะมีความมันไหม มันสามารถคุมมันได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ ลุงกลับมาแล้วนะคะ อันนี้ลุงได้แต่งหน้า หลังจากที่ใช้ครีมกันแดดของ Cupepress ไป แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะผ่าน เดี๋ยวจะตอนเย็นๆหลังจากที่ ทดสอบดูแล้วว่าผ่านไปแล้วสักประมาณสัก8ชั่วโมง ครีมกันแดดตัวนี้เขาจะคุมมันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงลุงจะมาบอกอีกทีนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ หลังจากที่ได้ทำการทดสอบ กันแดดตัวนี้ตั้งแต่น่าจะประมาณสัก10โมงเช้า จนขณะนี้เป็นเวลา2ทุ่มนะคะ มาดูกันว่ากันแดดตัวนี้ ให้ประสิทธิภาพการคุมมันดีไหม ซึ่งเบื้องต้นบอกเลยว่า หน้าแทบไม่มันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ไปไหน <laughs> อยู่แต่บ้านแล้วก็ทำงานหน้าคอมอย่างเดียว แต่ไม่ได้มีการแต่งหน้าเพิ่ม ไม่ได้มีการซับหน้าใดๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นคนผิวหน้าไม่ค่อยมันด้วยแหละ สังเกตว่าอาจจะมีช่วงทีโซนหน้าผาก แล้วก็ตรงคางนิดหน่อย แล้วก็จมูกเนาะที่ยังมันอยู่นะคะ เดี๋ยวมาซับหน้าให้ดูก่อนละกันว่า มันมันขนาดไหน เอาอยู่ไหมเฮ้ย ฉันเป็นคนหน้าไม่มันเลยอะ น้อยมากเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนหน้าไม่มัน ออกกำลังกายเหงื่อก็ยังไม่ค่อยจะออกเลย <laughs> คือแบบ อาจ ต้อง ให้คนที่แบบว่าผิวหน้ามันรูขุมขนกว้างๆมาทำการทดสอบดูเนาะ ถ้าใครได้ลองแล้วอ่ะ ก็ช่วยบอกใต้ คลิปให้หน่อยนะคะ ว่ามันดีไหมสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันนะ ส่วนตัวลุงเป็นคนผิวหน้าผสม เนี่ย แทบไม่มีเลย นิดหน่อยน้อยมาก เนี่ยดูสิ กล้องก็ไม่โฟกัสอีก <laughs> มันน้อยมากจริงๆนะคะ แต่ หน้า drop บอกเลยว่าหน้า drop นะคะ รู้เลยแบบว่าตอนแรกที่ทากับพอเวลาผ่านไปสักพักนึง ช่วงบ่ายๆสีหน้าเราจะมีการ drop ลง แน่นอนค่ะ แล้วก็ ถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ เอาไปที่8แล้วกันนะ ยังไงเพื่อนลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาบอกใต้โพสต์ลุงด้วยนะ ไปเลย บ๊ายบาย